คือกรรมนี่ เข้าใจไหม รู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามกรรมมันก็คือกรรมเท่ากับมันนั่น ก็เหมือนเรา ผ้าของเขียวนี่ด้วยความไม่รู้ นั่น ไม่รู้ก็คือผู้ไม่ผิด ใช่ไม่ผิดแต่กรรมก็คือกรรม ดูเข้าใจไหม นั่น เรื่องของเรื่องมัน ก็เหมือนที่เราทำของหล่นใส่คนนี่นะคนเกิดคนตายมา ใช่ไหมล่ะในพระวินัยนั่นพระนี่นะ คนเกิดคนตายมาในพระวินัยบอกว่าถ้าไม่ผิด ไม่ผิดกรรมกรรมมันก็คือกรรม ผลสุดท้ายท่านก็ถูกเขาฆ่าเท่ากับมันแหละนั่นก็เหมือนไรล่ะท่านได้ มีพระสูตรนั่นนะ <coughs> ก็ไม่ได้ผิดก็ไม่รู้อ่ะ พระธุดงค์อ่ะ พระธุดงค์จะรู้ได้ไงสมัยก่อนปักกฎนี่ ก็ได้เหตุนั้นแหละจึงแฝงเอาสมัยปัจจุบันนี่นะ ปักกฎนี่ก็ <coughs> เด็กแหลมๆจิ้มลงไปสมัยก่อนนี่เราเราไปนะสมัยก่อนนี่กฎนี่จะปักนะลูกนะปักกฎนะไม่ได้แฝงกฎเหมือนปัจจุบันนะลูกนะ ปักกฎลูกเข้าใจไหม เออไม่ไม่ไม้ไอ้ เหล็กหรือว่าไม้แหลมๆอ่ะ ตีลงเหมือนกับตอกลงเหมือนกับไอ้นี่แหละเหมือนกับไอ้หลักวัวหลักควายนี่แหละ เออ ตอกลงแล้วก็เอานี่มัดไว้ เอากดมัดไว้กดนี่ยาวนะใหญ่นะเท่ากับสัพพทนนี่แหละสมัยหลวงปู่ครั้งแรกนี่แบกกดใหญ่นี่แหละเท่ากับสัพพทนนี่แหละ ปักกดนะไม่มีที่แขวนดิ อ่าแต่เนี้ยเวลาไปปักมันก็โดนเขียดที่ เขียดตัวหนึ่งมันอยู่ใน ในรูเออในรูในนั้นเนี่ยมันก็พลิกตัวมันอยู่ในรู พระก็ไม่ทราบที่พระธุดงค์ใช่ไหมล่ะ ก็ปักเออเหล็กลงไปปักไม้ลงไปก็เผื่อว่าจะได้มัดกดหรือว่าปักกดเนี่ยแหละ นี่เรื่องของเรื่องมันไปถูกเขียดตัวนั้นก็เลยตายนะ เขียดตายแล้วเขียดก็ไม่ได้จองกรรมจองเวรอะไรนะลูกนะเขียดนั่นน่ะก็ไม่ได้จองกรรมจองเวรอะไรนะแต่มันก็ตายไปนี่คือไม่รู้ไม่รู้กรรมก็คือกรรมไง ไม่ใช่ว่าไม่รู้แล้วไม่เป็นกรรม เป็นบ้าเป็นบอก็ตามเธอรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามเธอก็เป็นกรรมเท่ากับมันนั่น นั่น เรื่องของเรื่องมัน ทีนี้ตอนนี้ก็เขียดก็ตายอีกไม่นานพระธุดงค์ก็ตายยังไม่ถึงมรรคถึงผลเห็นไหมพ่อเคยเล่าให้ฟัง ตอนนี้ก็ไปเกิดมาอีกก็ยังจิตใจยังนึกตึกตองในพระอยู่ในในสมณเพศอยู่ไงก็บวชอีกอ่า บวชก็ธุดงค์ไปอีกแต่ว่าเขียดตัวนั้นน่ะมันเป็นมนุษย์แต่มันเป็นพรานป่า เป็นนายพราน ในวิบากกรรมที่พอเห็นพระธุดงค์โอ้ยเราอยู่ในป่า ทำบาปตลอดไม่ได้กราบพระสักทีเห็นไหมล่ะเห็นพระไปก็วิ่งตามที่ ทั้ง ธนู ทั้งหอกเออทั้งเครื่องล่าสัตว์พอพระเห็นก็กลัวที่วิ่งเหมือนกันดิ นึกว่าเขาจะมาฆ่าก็วิ่ง วิ่งก็ก็ก็หอมไปก็เลยไปหลบอยู่พุ่มไม้นะ นั่นเจ้านี้ก็เอ๊ะอยากจะกราบครูบาอาจารย์รูปนี้เต็มทน วิ่งมาก็เอ๊ะไม่ทัน หรือว่าครูบาอาจารย์จะกลัวว่าเรามีธนูมีมีดมี พามีอะไรเครื่องดักสัตว์นี่จำนวนนี้เหลือที่ว่าเราจะเป็นโจรอย่างนั้นหรือโอ้ย เราเอาทิ้งเสียก่อนก่อนที่จะไปกราบองค์ท่านว่างี้นะพระก็หลบอยู่ในนี่นะ อยู่ในกอไม้ นั่นนะ นั่นก็เลยพุ่งหอกเข้าไปนั่นพุ่งธนูเข้าไปเสียบหน้าอกตายคาที่นั่นนะ ใช่ไหมล่ะก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยไม่รู้ก็คือกรรมก็คือกรรมอ่ะ แต่ที่จะบอกว่าเธอไม่รู้เธอไม่เป็นกรรมเป็นไปไม่ได้ลูกนั่น เป็นเธอเป็นบ้าเป็นบอมาก็ตาม เวลาเธอทำอยู่แล้วนั่นพุทธเจ้าไม่ปรับอาบัติก็ใช่แต่ว่ากรรมก็คือกรรม นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย นี่ก็คือพระวินัยเป็นอย่างนั้น นั่นเห็นไหมล่ะ พอหลวงปู่สามพูดถึงหลวงปู่สามแล้วเป็นกรรมไหมล่ะ โอ้ ก็มีเจตนาดีอยากจะให้พ่อแม่ครูรับ มหากฐินบ้าง เออแต่ว่าองค์ท่านนี่ ท่านตัดสินใจแล้ว สมทานธุดงค์ตลอดชีวิตเนี่ย ผ้าก็ไม่รับด้วยมือตั้งแต่วันบวชจนถึงวันเข้าสู่มหาปรินิพพานขององค์ท่าน ใครจะทำได้เหมือนหลวงปู่มั่นภูริโต แล้วมีลูกศิษย์ลูกหารูปไหน ทำได้ล่ะยังไม่เห็นน่ะ เนี่ย ก็เห็นแต่ ลาภสักการะมาเกยลาภสักการะมาเกยต้อง เออเขาเรียกว่าอนุโลมเพื่อโลกเพื่อสงสารอันนี้ก็ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายพ่อแม่ครูมันก็ต้องอนุโลมสมัยปัจจุบันเห็นไหมหลวงตาบัวเราต้องอนุโลมตอนแรกก็ไม่ไม่ไม่เต็มที่ไม่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเอาไปมาก็ เห็นไหมล่ะลูกศิษย์ลูกหาเยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็ต้องรับ เป็นยศนั้นยศนี้เห็นตอนไม่ไม่รับนั่น มาทางรถไฟก็กลับทางรถไฟ มาทางเครื่องบินก็กลับทางเครื่องบิน มาทางรถยนต์ก็กลับทางรถยนต์นั่นพัดยศนั่น ไม่รับใดๆทั้งสิ้น อันนั้นในหลวงเนี่ยนั่น เอามาทางรถไฟก็ให้กลับทางรถไฟเอามาทางเครื่องบินก็กลับทางเครื่องบินนี่ ในหลวงประธานไม่ยอม ไม่ก็คือไม่อย่ามายุ่งว่างี้นะไม่ได้ไม่ได้สนใจกับใครเลยดูสิหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดแต่ผลสุดท้ายไม่ล่ะ เมื่อสงเคราะห์โลกแล้วก็จำเป็นเห็นไหมจำเป็นไหมตอนนี้นะอนุโลมไหมล่ะ อนุโลมเพื่อลูกเพื่อหลานนั่น ไม่อยากให้เขาได้เป็นบาปเป็นกรรมกับอากัปกิริยาของท่านก็เลยรับ ยศพระราชแล้วก็ยศพระธรรมบั้นปลายสุดท้ายนั่น เห็นไหมอ่ะ <coughs> นี่เรื่องของเรื่องมันก็ไม่ใช่ว่า มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจตนาอย่างอื่นเป็นเจตนาด้วยความเมตตาลูกศิษย์ลูกหาก็เลยมีการอนุโลมเนี่ยไม่ใช่ว่าจิตมันเป็นเปรตเป็นผีไม่มีแล้วนั่นผู้พ้นโลกพ้นสงสารแล้วไม่มีคำว่าจิตเป็นเปรตเป็นผีอนุโลมนี่เหตุได้ผลนั่นองค์ท่านก็เทศเสมอว่าเหตุผลเหนือชีวิตนั่น นั่นคือองค์หลวงตาเป็นอย่างนั้น แต่หลวงปู่มั่นนี่คือไม่ก็คือไม่ อย่ายุ่งก็คืออย่ายุ่งเห็นไหมล่ะตลอดชีวิตก็คือตลอดชีวิต เห็นไหมหลวงปู่ลากเขียนว่าโตเทศเรื่อยๆนะ ถ้าเอาปฏิปทาหลวงปู่มั่นภูริทัตโตมาใช้นี่โอ้ยโลกรับไม่ได้ อกแตกตายเลยว่างี้นะ หลวงปู่หลวงปู่ลาเทียมว่าโตเทศไว้เราก็ไม่รู้เห็นไหมล่ะพอมาศึกษาภายหลังศึกษาภายหลังโอ้มันก็อกแตกตายที่ ใช่ไหมล่ะเออไม่ได้สนใจกับใครมาก็ชัดเลยอ่ะ ก็เอาธรรมวินัยเป็นใหญ่เอาธรรมวินัยเป็นใหญ่ สมาทานธุดงค์แล้วตลอดชีวิต นั่น ผ้าก็ไม่รับด้วยมือ นู่นอยู่ทางจงกรมนู่นอยู่ทางขึ้นกุฏินู่นทางเข้ากุฏินู่น องค์ท่านก็บังสกุลเราน่ะ หลวงปู่นั่นน่ะ หลวงปู่ อะไรล่ะ ที่ท่าน ได้ไอ้นี่พูดตลอดนะถึงเรื่องหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่ ว่าเป็นพระผู้ที่ไม่มีอีกแล้ว เราจะเห็นสมัยพระพุทธในสมัยพุทธกาล แต่ไม่ได้เห็นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่ที่สุดเลยแห่งสมณเพศเต็มภูมิ ถ้าจะพูดถึงในสมัยพุทธกาลก็พระมหากัสสปะ นั่นที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องสรรเสริญ สมัยปัจจุบันนี้ก็จงจะเป็นหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เอตทัคคะผู้เลิศทางด้านธุดงควัตรดูเข้าใจไหม เนี่ยเดี๋ยวจะว่าเราประมาทพ่อแม่ครูอย่างนั้นอย่างนี้ก็ฟังให้มันถึงใจด้วย อย่าพากันมีทิฏฐิมานะ นั่นถ้าจะปฏิปทาของพ่อแม่ครูนั่นถ้าเราจะเอามาเพื่อปฏิบัติ อย่างสุดโต่ง มันก็ได้ แต่ถ้ามีสัจจะความจริงนะ เอาความจริงนั้นเป็นตัวเครื่องวัดนั่นเลยเพื่อมรรคเพื่อผล นี่ก็เหมือนที่เราที่บอกว่า เราก็ไม่ได้ตั้งสัจจะ เราเพียงแต่ตั้งปณิธานในใจไม่ได้ประกาศกล้องสามแดนโลกธาตุ ว่าเมื่อเราอยู่ป่าเออเราเมื่อเราเพียงพอทุกสิ่งทุกอย่าง หรือไม่เพียงพอเราก็จะอยู่ป่าจนถึงวันตายนี่คือตั้งใจ ตั้งปณิธานคือตั้งใจไม่ได้ตั้งสัจจะแต่ตั้งสัจจะนี่ประกาศกล้องสามแดนโลกธาตุนี่ก็คือก้าวแรกของบรรพจารย์ เราจะไม่กลับมาเห็นหน้าพ่อแม่ อีกตลอดอนันตกาล เราจะไม่กลับมาบ้านอีกตลอดอนันตกาลแม่ คำไหนก็คำนั้น ตัวนี้เป็นเครื่องวัดไม่ใช่อย่างอื่นตัวนี้เป็นเครื่องวัด ถูกหลอกไปนี่เออก็ไม่ได้ไปส่งผลแต่เราถึงกับปางตายนั่นแหละเราเนี่ยนะ ถึงต้องเขาสลบนั่นถูกหลอกไปนั่นก็แล้วไปนะก็ถือว่าเป็นวิบากกรรมเราเนี่ยกับผู้หญิงนั่น นี่นะผู้หญิงก็เป็นอย่างนั้นถ้าใครห่างผู้หญิงได้ผู้นั้นก็เลิศผู้นั้นก็ประเสริฐถ้าใครห่างผู้หญิงไม่ได้ผู้นั้นก็เวียนว่ายตายเกิดภพชาติไม่มีที่สิ้นสุด มันหาความจริงไม่ได้นะลูกนะ หาความจริงไม่ได้ สัตว์โลกนี่มันหาความจริงไม่ได้ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห่างได้เป็นอันเลิศเป็นประเสริฐก็คือผู้หญิงไม่เห็นเลยดีอานนท์นั่นถ้าเห็นด้วยนะพระเจ้าก็ถ้าเห็นด้วยนะพระเจ้าข้าถ้าเห็นอย่าพึ่งพูดด้วย ถ้าจำเป็นต้องพูดนะพระเจ้าข้าตั้งสติให้ดีอย่าหวั่นไหวตามอากัปกิริยาของพวกเธอ นั่น ก็เป็นความเป็นจริงอย่างนั้น การเวียนว่ายตายเกิดภพนั้นบ้างภพนี้บ้างภพนั้นบ้างภพนี้บ้าง เราก็เกือบตายเพราะผู้หญิง สัจจะหรือว่าภูเขาทั้งลูกที่ครอบสามแดนโลกธาตุถูกทำลาย นั่นแต่เราก็จะทนสู้ถึงปัจจุบันเนี่ยเราจึงไม่อยากมีชีวิตอยู่นานคือเราเบื่อหน่ายนะพูดตรงๆอย่างนี้แหละ ฟังทำไม่เป็นก็ฟังทำไม่เป็นซะทั่วโลกกันไอ้ฟังทำไม่เป็นก็ฟังให้มันเป็นซะทั่วโลกกันนี่จะว่าเราอยากเด่นอยากดัง นั่นแต่ละบทแต่ละบาทแต่ละกันก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อทำเพื่อวินัยเพื่อพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองไม่ได้ว่าตัวเองเพื่อไม่ได้ว่าเพื่อตัวเองเท่านั้น ไม่ได้คิดว่าจะสร้างศาลาใหญ่โบสถ์ใหญ่กุฏิวิหารใหญ่ วัดวาอารามใหญ่ ไม่มีในความรู้สึกนึกคิดนั้น แต่มันเป็นไปในภายภาคหน้าไม่สามารถที่จะต้านทานได้ถ้าเราไม่ตายก่อนที่กำหนดกฎเกณฑ์ไว้เจ็ดสิบกว่าปีนี่เออมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องนั้นน่ะแต่ช่วงที่เราเราอยู่ไม่กี่ปีนี่ขอให้ เออทำวินัยนั่น สถิตในใจของหมู่คณะ ของอุบาสกกาบ้างขอให้ทำวินัยเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนาบ้าง แต่ให้แต่เปแต่ผีเจริญรุ่งเรืองนั่นนี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น เราอยากเห็นพระเหลืองห่ม โสดาสกิทาคานางคาระอรหันต์เราไม่อยากเห็นพระเหลืองห่มหมา นั่นเป็นความเป็นจริงอย่างนั้นนะเรานี่ เรามันจริงจังจริงๆถ้าตั้งใจแล้วก็คือเป็นไปตามนั้นเออคือตั้งสัตว์แล้วก็เป็นไปตามนั้น ยกตัวตัวว่าเราตั้งปณิธานในใจตัวนี้ ว่าเรา จะไม่กลับมาสู่ภายนอกอีกเราจะอยู่ในป่าในเขาจนตายรูปเดียว ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเรา ชื่อเราจะไม่มีคนรู้จักอีก นั่น ไม่รู้ว่าใครพระรูปนี้มาจากไหนตายอยู่ในป่าในเขาไปก็สิ้นเรื่องสิ้นราวไป เออถ้าเผื่อหรือเผื่อว่า ไม่สามารถฟังนะลูกนะไม่สามารถ ที่จะเดินเหินได้ในบั้นปลายท้ายชีวิตมันไม่สามารถตายได้ด้วยเหตุปัจจัยบางสิ่งบางอย่างก็จะไปหาอยู่กับลูกกับหลานผู้ที่มีธรรมมีวินัยครองใจเป็นหลวงปู่หลวงตาแก่ๆงกเงินเงินเปรียบตัวเองเหมือนผ้าขี้ริ้วโดยที่ไม่มีใครทราบว่าเราทรงมรรคทรงผลโน่น เราไปโน่นตีตองไปโน่นเราไม่ได้มาหาตีตองว่าสั่งสมว่าเอ้ยสั่งสมกองกิเลสหรือว่าประกาศบอกว่าเราต้องการเด่นต้องการดังไม่มีในความรู้สึกตั้งแต่ก้าวแรกบรรพชาโน่น เวลาเราออกต้องก็ต้องหาโลกก็ว่าเราอยากเด่นอยากดังไปเห็นไหม มันไม่น้อมเข้ามาดูใจของตัวเอง พระเราอุบาสกติกาเราเนี่ยมีหน้ามันจึงสร้างบาปหาหามไม่มีที่สิ้นสุดพ่อเทศตั้งแต่ เริ่มต้นว่ารู้ก็ตามไม่รู้ก็ตาม มันก็หากเป็นวิบากกรรมที่หนักสาหัสกันแม้เป็นบ้าเป็นบอก็ตาม ทำไปแล้วประมาทครูบาอาจารย์ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เธอก็เป็นบ้าต่อภพต่อชาติไม่มีที่สิ้นสุดนั่น ว่าไม่มีเจตนาพระพุทธเจ้าไม่ปรับอาบัติหรอกเพราะว่าเป็นบ้าใช่ แต่ว่ากรรมนั้นก็คือกรรมมันไม่ได้หลีกลี่หนีไปทางด้านอื่นนะลูกนะ เพราะตัวนั้นไม่มีใครทราบ นั่น เป็นบ้าไม่เนี่ยวิปลาสขนาดไหนสัญญาวิปลาสจิตวิปลาสเหมือนพระเทวทัตก็ตามมันก็จมในมหาอเวจีนรกเท่าเก่า นั่นพระเกิดสัญญาวิปลาสไป เรียกว่าไปประมาทพระพุทธเจ้า โอ้ยพระพุทธเจ้านี่ไม่เข้าท่า นั่น เรานี่ไปบวชด้วยต้องศึกษาลาเพศมาเพราะว่าไม่ไม่เข้าท่าเทศก็สุ่มเดา นั่นไม่ใช่มีความจากความจริงเลยนี่เราอยู่ด้วยนะจนเราศึกษาลาเพศออกมาเห็นไหมล่ะพระชื่ออะไรล่ะพอลืมได้อยู่ในพระไตรปิฎกนั่น เรามานึกตึกตองดูโอ้ขนาดพระตถาคตเจ้ายังทรงพระชนอยู่ยังจะป่านนั่น ภาษีภาษาอะไรกับพวกเรานั่นก็คือกรรมไปกรรมมันซะเออถ้าพูดอย่างนี้ มีความสุข ของใครของมันซะ ใครอยากจะทำแล้วก็ทำไปเถอะแต่ว่า อย่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน นี่ หลวงปู่นี่ไม่เคย ตั้งแต่ที่เข้าเขาเรียกว่าก้าวแรกอบรรพชานี่ มีการตั้งปณิธานไว้ว่าเราจะไม่ทำให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อน แม้อยู่กับครูบาอาจารย์เราก็จะไม่ทำให้ครูบาอาจารย์เดือดร้อน ไม่มีเรานี่ จะทำอะไรขึ้นเราขอโอกาสทำอะไรขึ้นเราขอโอกาสทั้งนั้น แม้ที่อยู่กับ นี่ก็ครูอาจารย์จรัญนี่ ก็เป็นลูกศิษย์ท่านท่านมาขอก่อน นั่นพอท่านมาขอก่อน นี่เมื่อสิ่งมันแปรปรวนไปเราก็ขอโอกาสอีกนั่น ไม่ใช่ว่าเราเป็นเปรตเป็นผีนี่ไปอยู่กับหลวงพ่อบุญจงนี่อยู่ที่ภูเมงนี่เหมือนกันนี่ ลูกศิษย์ลูกหาแถวนั้นเขาไม่รู้จัก เพราะไม่มีใครสอนหรือคนมาจากกรุงเทพเขาไม่รู้จักเราก็เลยขอโอกาสพ่อแม่ครูผมจะสอนวัวสอนควายซะหน่อย ผมจะ สอนวัวสอนควายให้เดินตามคลองคาดคลองไถซะหน่อย ผมขอโอกาสพ่อแม่ครูด้วยคงจะไม่ทำให้พ่อแม่ครู มีจิตใจที่ว่าไม่สบายใจโอ้ยเอาเลย ถ้าท่านไม่อนุญาตเราก็ไม่ทำ ถ้าท่านอนุญาตเราก็ทำ นั่นคุณเจตนานั่นเออถ้าครูบาอาจารย์อนุญาตผมก็จะกระทำนั่นมันก็อยู่กับอาจารย์จรัญเหมือนกัน โอ้ยอาจารย์น้อยผมขอเถอะ นั่นไม่ใช่คนอื่น เป็นลูกศิษย์ลูกหาผมช่วยลูกศิษย์ลูกหาผมหน่อย นั่น โอ้ยอย่าเลยครูบาอาจารย์ผมไม่ได้มาอย่างนั้นผมไม่ได้ทำผมไม่คิดจะทำให้ครูบาอาจารย์เดือดร้อน เฮ้ยไม่ได้เดือดร้อนหรอกช่วยกันหน่อยเถอะ ก็เป็นหูเป็นตาอยู่ด้วยกันนี่ช่วยเหลือช่วยเกื้อกูลกันคนละไม้คนละมือนั่น เออเราก็ช่วยตามนั้นแต่องค์ท่านจะจำได้หรือไม่ได้เราไม่เข้าไปเข้าไข่ ในช่วงระยะหลังมาคนก็หลังก็ไปหลังก็ไปนั่น เราก็เลยหนีจากองค์ท่านเข้าป่านั่น ไม่ใช่ว่าเราทำให้คนนั้นคนนี้เดือดร้อนครูบาอาจารย์ไม่มี ไม่มีกิริยาท่าทางที่จะทำให้ครูบาอาจารย์เดือดร้อนเพราะเรา การงานใดๆนี้เราไม่เคยว่าจิตจะบกพร่องไม่ว่าข้อปฏิบัติหรือใดๆตั้งแต่ที่เราบรรพชาแม้นเราเพียงพอแล้วก็ตาม เห็นไหมล่ะเราไปอยู่กับครูบาอาจารย์เนี่ยเราเพียงพอแล้วไม่ใช่ว่าเราไปอยู่กับครูบาเราเราเข้าป่าไปแล้วเราไปอยู่รูปเดียว มีครูบาอาจารย์เห็นเราอยากให้เราไปอยู่ด้วย เราก็อยากไปลองดู ไม่มีใครรู้จักเรา เราก็ไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน นั่น ศิษย์ลูกหาเขาสอนเราก็สาธุสาธุผมไม่มีครูบาอาจารย์นะ ผมขอโอกาสด้วยครูบาอาจารย์นะ ผมอยู่ป่าตลอดผมไม่มีครูบาอาจารย์ผมอาจจะมีกิริยาท่าทางที่เลอะเลอะเทอะเทอะหน่อยนะขอสอนผมหน่อยนะครับ โอ้นั่นเออนั่นเดินจงกรมอย่างนี้นะท่านเออกราบอย่างนี้นะท่านเออนั่นนั่งภาวนาอย่างนี้ท่านครับครับครับ โอ้สาธุครับนั่นเห็นไหม พอเราจำคำของหลวงปู่ ศรี ฐานสโมวัดถ้ำประทุน เฮ้ยเราจำมั่นเลยนะ ถ้าเด็กเกิดวันนี้พูดธรรมะได้ เราก็จะตั้งใจฟังกราบธรรมะด้วยความเคารพ จำมั่นเลยตั้งแต่เราเป็นฆราวาสเราไปปฏิบัติธรรมอยู่นั่น ที่สกลนครนั่นวัดของหลวงปู่ ศรีด้วยบุญศรีหรือศรีนี่แหละทานราชมนวัดถ้ำประทุน เพราะว่าท่านไปจำพรรษาอยู่ที่นี่ เนี่ยอำเภอคำเขื่อนแก้วนี่สามปีนู่น ลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็คือหลวงพ่อใหญ่เขียดนั่นน่ะพ่อใหญ่แป้งนั่นกลุ่มนั่นน่ะกลุ่มที่มากราบเรานั่นใช่นั่นเป็นกลุ่มของที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพ่อแม่ครูทั้งนั้น โหไม่ใช่ว่าเราไม่มีครูไม่มีบามาเราพร้อมหมด เราไม่เคยไปประมาทคนนั้นคนนี้เลย ถ้าจิตมันคิดประมาทผู้อื่นแล้วก็วิวกกลับมานี่ประมาทตัวเองนั่นตัวเองดีขนาดไหนประมาทคนอื่นนั่น เขาไม่ดีก็เรื่องของเขาที่เรื่องของตัวเองดีขนาดไหนล่ะประกาศกล้องมาที่ว่าดีขนาดไหนมึงอ่ะนะ นั่นท้าตัวเองนี่แหละ มึงดีขนาดไหนมึงไปเปิดพูดร้ายผู้อื่น นินทาคนอื่นมึงดีขนาดไหนอ่ะ นินทาอุบาสกาอุบาสกอุบาสิกาด้วยนินทาพระด้วย มึงดีขนาดไหน ศีลมึงสมบูรณ์ไหมการปฏิบัติสมบูรณ์ไหมหรือแม้แต่ทิฏฐิมานะบกเข้ามานี่ปั๊บนั่น ลงหมอบ ถ้าทำจิตภาวนาจริงๆรับรองได้เลยว่า มันไม่เข้าไปก้าวร้าวผู้อื่น จะน้อมกลับมาที่ใจนั่นคือการภาวนาที่ถูกที่ต้องน้อมกลับมาที่ตัวเอง การที่จะไปก้าวร้าวผู้อื่นประมาทผู้อื่นก็แสดงว่า ไม่ใช่การทำจิตภาวนา พอจะพูดอย่างนี้นะทั่วโลกก็ฟังด้วย ภาวนาแล้วยังมีการทะเลาะเบาะแวงยังไม่พึงพอใจคนนั้นคนนี้แสดงว่ามันเป็นการภาวนาเพื่อหลอกกินข้าวหนมข้าวต้ม ภาวนาแบบเปรตแบบผีแบบสัตว์เดรัจฉาน มันไม่ได้ภาวนาแบบหลักตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่คือความเป็นจริงเราไม่เคยเป็น เดี๋ยวนี้ความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะของเราจืดจางไปหรือยังนั่นเราภาวนาน้อมตลอดโดนด่าปั๊บนี่เข้าหัวจิตหัวใจปั๊บด่าที่ด่าเข้าไป ด่าเราจะดูว่าความโกรธเรามีไหม นั่นถ้ามันมีก็ตั้งสติไว้มั่นดูอากัปกิริยาของมันดิ้นโดนขวัญขวายความโกรธที่จะไปฆ่าไปเกณฑ์ไปฆ่าเขาเนะ บังคับมันได้ไหม เห็นไหมเขาด่าเรากี่วันกี่คืนอยู่ที่บ้านหนองนาแสงนั่น วัดป่าวิเศษชัยรามโอ้ยไม่ใช่ธรรมดาดิน่ะเฉยเรานี่ นะฮะความโกรธมีได้นะ มีแต่ว่าบังคับมันสิ ออกมาที่มึงออกมาเพ่นพ่านเหรอ ถ้ามึงออกมาเพ่นพ่านก็แสดงว่ามึงไม่ใช่นักจิตภาวนา เห็นไหมล่ะบริเวณนั่น อยู่ที่ บ้านโนนตุนนั่น เขาด่าใช่ใช่ใช่เมื่อไหร่ด่าต่อหน้าครูบาอาจารย์ด้วยด่าต่อหน้า พ่อเจริญไม่รุนด้วย ชี้หน้าด่าเหมือนหมูเหมือนหมาเราก็เฉย พนมมือเจ้าก็ฟัง ฟังนะไม่ใช่ว่าฟังภายนอกดูใจของตัวนั่นมันมีความโกรธไหมน่ะ นั่นคือนักจิตภาวนาจะมาคุยกับเราเลยว่าภาวนาอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าตัวนี้มันละไม่ได้ ให้มันติดสมาธิดิติดใน บุญในกุศลนั่น เมื่อติดในบุญในกุศลมันสูงสุดแล้วก็ทำลายเปรตทำลายผีมันลงได้ มันก็จะเอาอะไรทำลายล่ะ จะบอกว่าภาวนาอย่างนั้นภาวนาอย่างนี้เวลาเขาด่าหน่อยหน้าเป็นเปรตเป็นผีไปเหรอ เห็นคนอื่นมองหน่อยก็หน้าเป็นเปรตเป็นผีไปเหรอมันภาวนาไหมเหรอ นี่ถึงไหนนะก็ถึงเปรตถึงผีถึงใจเปรตใจผีนะ อันนี้พูดให้ดูกันหลานฟังทั่วโลกกันแหละ นักจิตภาวนาต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่านะภาวนาเล่เหลี่ยมเพื่อลวงโลกถ่ายภาพออกมานั่งหลับหูหลับตาเป็นภาพคนเยอะๆเออเพื่อโลกสงสารก็จะไปกราบไปไหว้ว่าทำจิตภาวนาเพื่อจะได้กินขนมข้าวต้มได้เงินได้ทองเขาบ้าง คิดแค่นี้เหรอครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูผู้ที่ยกไว้นะ นั่นอย่างนั้นกูจะกล้าพูดเหลือเหลือว่าพระเหลืองห่มหมา เกียร์ท่าทางถ้ามันเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์โสดาจิตคานาคารหันแล้วมันไม่มีกลุ่มนี้นะ ไม่อยากให้ใครเห็นด้วย เดินจงกรมนี่คนเห็นก็ยังไม่อยากให้คนเห็นอยู่นั่น นั่งภาวนาคนเห็นก็นั่งเฉย ไม่อยากให้คนเห็นเออทำกิริยาเฉยๆถามโน่นถามนี่เออเวลาเดินอยู่เห็นคนเดินมาก็ถามโน่นถามนี่ก็มากราบเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นแต่เวลาไม่มีคนปั๊บนั่นหลบปั๊บ เงียบสงัดโน่นในการทำจิตภาวนา นั่นเพื่ออะไรล่ะเพื่อทำลายเปรตทำลายผีในใจของตัวเอง นี่ฟังให้มันถึงใจด้วย นี่เราทำมาก่อนทางนั้นไม่ใช่ว่าเราสอนอย่างเดียว นั่นก็มีสักขีพยานด้วยเขาด่าเรานั่นน่ะ พอเจริญเขาตายไปแล้วเหลือแม่รุ่น ไอ้พระอีกรูปหนึ่งเนี่ยศึกษาอะไรเพศหรือยังก็ไม่ทราบไปนั่งอยู่ด้วยน่ะเป็นครูบาอาจารย์สมัยนั้น ยี่สิบสามสิบพรรษาแล้วล่ะได้ยินว่าศึกษาลาเพศไปนั่นก็นั่งอยู่นั่น ก็เห็นด่าก็ชี้หน้าด่าเราเหมือนมือเหมือนหมาเนี่ยเราก็นั่งเฉย เขาไล่ออกจากวัดเราก็ไปกราบเท้าเขาขอขมาอีกต่างหาก เขาไม่ยอมเราก็ไปเก็บของเราก็เฉยเราไม่มีเลยมีแต่พุทโธพุทโธพุทโธนี่แต่คุณงามความดีที่เราสั่งสมอบรมแล้วเต็มเม็ดเต็มหน่วยของเรา กรรมของพวกเธอนี่ไม่ใช่กรรมของเราอะ เธอด่าก็เป็นกรรมของพวกเธอเธอเกลียดก็เป็นกรรมของพวกเธอที่ นั่น เราจะทำลายกรรมความโกรธความเกลียดทิฏฐิมานะให้ได้ด้วยองค์ภาวนาทำเป็นไหมล่ะ เฮ้ยจะมาคุยกับเราเลยเรื่องการภาวนาเนี่ยเราพร้อมหมดพร้อมสับตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดจนสิ้นสงสัยในการภาวนา นี่จะบอกว่าเราอวดอุตริ เอออยากเด่นอยากดันอย่างนั้นอย่างนี้มาดูเอา วัดวารามเราสร้างอะไรไหม กันแต่ละกันนี่เรา ประกาศสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่วิหารใหญ่พระใหญ่ไหมหรืออะไรใหญ่ไหม หรือมิแต่สร้างพระใหญ่ในใจของสัตว์โลก เมื่อเราสร้างพระใหญ่ในใจของตัวเองได้แล้วสร้างพุทธะในใจของตัวเองได้แล้วนั่นเราก็จะสร้างพระพุทธะ พระพุทธรูปที่ยิ่งใหญ่ในใจของสัตว์โลกได้ไหมได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่ที่ใครจะสร้างหรือไม่สร้าง นั่นก็พูดแล้วเรานี่อย่ามายุ่งกับเรา